ปิดทริปกันไปอย่างหวานชื่นเลยนะคะสำหรับทางด้านของปูตินค่ะ เสร็จสิ้นการเยือนมองโกเลียอย่างเป็นทางการ 2 วันนะคะ ก็วันที่ 2 ก็ไปที่อนุสาวรีย์นะคะ ไปวางหรีดนะคะ ไปรำลึกความสัมพันธ์นะคะ ในประวัติศาสตร์ร่วมกันยาวนานถึง 85 ปีนะคะ แล้วก็ไปที่โรงเรียนนะคะ แล้วก็ปิดท้ายช่วงกลางคืนนะคะ จัดกาลาดินเนอร์นะคะ ฉลองครบรอบความสัมพันธ์ระหว่างรัสเซียกับมองโกเลีย 85 ปีด้วยกันค่ะ ก่อนที่ปูตินจะบินต่อไปที่วลาดิวอสต็อกเลยนะคะ ไปเปิด World Economic Forum EEF นะคะ ที่เริ่มต้นขึ้นแล้วค่ะ เรียกได้ว่าเดินสายรัวๆเลยนะคะ 3 งานรวดเลยนะคะสำหรับปูตินในเวลานี้ค่ะ ส่วนทางด้านของผู้นำมองโกเลียก็ออกมาไขข้อข้องใจแล้วนะคะ ว่าเหตุใดจึงเมินศาลไคฟงค่ะ มองโกเลียเองก็บอกว่าเขามีนโยบายเป็นกลางนะคะ และเขาเองก็จำเป็นต้องพึ่งพาพลังงานจากรัสเซียเนี่ย โดยเฉพาะปิโตรเลียมเนี่ยมากถึง 95% แล้วก็ไฟฟ้ามากถึง 20% นะคะ เพราะว่าเขาเนี่ยเป็นประเทศที่ไม่มีทางออกทางทะเลนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมองโกเลียเองก็ให้เหตุผลทางด้านของพลังงานไปนะคะ ว่าจะต้องพึ่งพาทั้งรัสเซียแล้วก็จีนด้วยนะคะ มองโกเลียเองก็เคยเป็นส่วนหนึ่งของโซเวียตมาก่อนด้วยนะคะ แล้วก็สามารถที่จะอยู่กับจีนได้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยประวัติศาสตร์นะคะ สามารถที่จะอยู่ร่วมกันได้อย่างสันติแบบนี้แหละค่ะ ก็เป็นข้อคิดที่ดีนะคะ ที่ทางด้านของรัสเซียเองนะคะ ฝากไปถึงไต้หวันนะคะ แล้วก็อาจจะรวมไปถึงยูเครนด้วยนะคะ ว่าทำไมจีนกับรัสเซียเนี่ยรั้วบ้านก็ติดกัน แต่ทำไมสามารถที่จะอยู่ร่วมกันอย่างสันติได้ หากมีการเคารพซึ่งกันและกันค่ะ
มองโกเลียเองก็ตอบได้อย่างอ่อนน้อมถ่อมตนนะคะ แล้วก็มีเหตุมีผลเป็นเหตุเป็นผลด้วยนะคะ ก็เรียกได้ว่าต้องพึ่งพลังงานจากรัสเซียเกือบๆ 100% เลยนะคะ แล้วงานนี้เนี่ยปูตินก็ไปชวนให้จ่ายเป็นรูเบิลด้วยนะคะ ไม่ต้องผ่านดอลลาร์อีกแล้วนะคะ ไม่ต้องเสียค่าตงด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นงานนี้มีแต่สบายกับสบายเลยนะคะสำหรับมองโกเลียกับรัสเซียค่ะ ก็เดี๋ยวปูตินจะไปประชุม World Economic Forum ต่อเลยนะคะ ก็เนี่ยแหละค่ะเดินหน้านะคะ ฝั่งตะวันออกกันบ้างนะคะ หันหลังให้กับตะวันตกนะคะ หันมาคบค้ากับยูเรเชียนะคะ เอเชียกลางนะคะ แล้วก็เอเชียใต้ด้วยนะคะ หันให้กับทางตะวันออกนะคะ ที่จะกอดคอร่ำรวยไปด้วยกันกับโลกยุคใหม่กับเศรษฐกิจของโลกยุคใหม่ในเวลานี้นะคะ กับอีกหลายๆที่เลยทีเดียวค่ะ ก็เดี๋ยวงาน Forum Economic ที่วลาดิวอสต็อกนะคะ ก็คงจะรับทรัพย์กันอีกเพียบเลยละค่ะ แล้วก็คงจะเป็นอีกเวทีหนึ่งนะคะ ที่ชวนกันหันมาใช้สกุลเงินท้องถิ่นนะคะ ที่โบกมือลาดอลลาร์นั่นเองละค่ะ